สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้พบกับผมต้อจีนายเช่นเคยครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Dota Underlord จะมาทำการวิเคราะห์แพทอัปเดตประจำวันที่ 16 กรกฎาคม ปี 2020 นะครับ ขออภัยในความล่าช้าของคลิปนะครับ ซึ่งตัวผมติดธุระนิดหน่อยทำให้คลิปการอัพแพทครั้งนี้ล่าช้าออกไปบ้างครับ ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ โอเค เรามาวิเคราะห์กันเลยครับ ชื่อ patch ว่า Morphling คัดลอกอัปเดตนี้เพื่อคุณ เรื่องทั่วไปนะครับ แก้ไขข้อบกพร่องเกี่ยวกับมิราน่าที่เธอจะล้มเหลวในระหว่าง หากติดไล่ต่อจากนี้ขณะติดไล่เธอจะยิงลูกศรของเธอ แต่จะไม่กระโดด เวลาติดลากโอเค ติดลากนะครับ เวลาติดลากของ Lone Druid เนี่ยเธอจะไม่กระโดดแล้วก็ลูกศรจะไม่ออกแต่ patch นี้ปรับแก้ใหม่มาเป็น เธอจะไม่กระโดดแต่ลูกศรจะออกนะครับ แก้ไขปัญหาที่ unit ระวังระไวมีการเลือกเป้าหมายไม่ถูกต้อง หากศัตรูไล่ skill ในขณะที่ unit ระวังระไวกำลังกระโดด มิราน่า Templar Assassin และตัวอื่นหากถูกโยนบนอากาศ อันนี้ก็ปรับแก้ไขนะ เวลาปกติ unit ระวังระไวเวลาใครไล่ skill เนี่ยมันจะโจมตีตัวนั้นนะครับ แก้ไขข้อบกพร่องเกี่ยวกับ LC ที่ถูกหว่านเสน่ห์ซึ่งโบนัส LC เนี่ยจะขึ้นอยู่กับจำนวนพลังประสานที่ทำงานของทีมใหม่ของเธอ แทนที่จะเป็นทีมเก่าของเธอ ต่อจากนี้หากทีมใหม่ของเธอไม่มีพลังประสานของ LC อยู่ที่ทำงานอยู่นะเธอจะใช้พลังประสานที่ทำงานของทีมเก่าแทนประมาณนี้นะครับ แก้ไขข้อบกพร่องเกี่ยวกับเอฟเฟกต์ของ Cadence Blade ที่เอฟเฟกจะทำงานต่อหลาย unit ในเวลาเดียวกัน ข้อบกพร่องนี้เกิดขึ้นเมื่อปัญหาที่ทำให้ Cadence Blade เนี่ยไม่สร้าง mana ได้ถูกแก้ไขเมื่อวันศุกร์ที่แล้ว อันนี้ก็เขาสรุปมางงๆนะ แต่คือเมื่อ patch ที่แล้วเนี่ย Cadence Blade อ่ะมันจะมีเวลาใครเล่นอ่ะมันจะมีถ้าใครใส่ Cadence Blade ไว้มันจะมีออร่าสีม่วงๆอ่ะโดนทุกตัวละครเลย มันเป็น bug นั่นเองนะ แก้ไขปัญหาเกี่ยวกับการต่อสู้ตามท้องถนนเจริญเติบโตขั้นทดลองของเอนโนวอลล็อกสายโลหิตไม่มีข้อความแสดงนะ อันนี้ก็แก้ไขในการทำ quest เรื่องสำคัญนะครับ การเปลี่ยนแปลง Underlord Hopken เนี่ย Hopken บ้ากันที่สุดหรือ Let's Go Crazy เนี่ย ต่อจากนี้จะส่งผลต่อ unit ที่เกิดหลังจาก Hopken ไล่ skill บ้ากันให้สุด ไม่ใช่แค่ unit ที่มีชีวิตในขณะที่เขาไล่ skill ก็คือฮอปเกนตัวนี้จะไล่ skill ให้ทีมฝั่งเรานะ unit ทั้งหมดจะตีเร็วขึ้น รวมถึงลูกแมงมุมด้วยนะ จะตีเร็วขึ้น patch ก่อนๆเนี่ยเวลามันไล่เนี่ย unit ที่เกิดใหม่หรือพวก summoner ที่เกิดมาทีหลังอ่ะมันจะไม่ได้ buff นี้ แต่ patch นี้จะได้ buff มาแล้วนะ แล้วก็ฮอปเกนระเบิดไม่เลือกหน้าหรือ Friendly Fire ประเภทความเสียหายเปลี่ยนจากเวทมนต์เป็นโดยตรง อันนี้ถือว่าโดน nerf เพราะว่า Hopken Friendly Fire เนี่ยจะถูกใช้กับ comp ของ mage โดยตรงเลย ซึ่ง comp ของ mage น่ะจะทำความเสียหายเวทเพิ่มขึ้นอีกเป็นเปอร์เซ็นต์ แต่เขาจะ nerf แค่ระเบิดไม่เลือกหน้านะ ที่มันลงตุ้ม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 จำนวน 8 ลูกเนี่ยแต่ skill 1เนี่ย skill ที่มันยิงลูกไฟไปเนี่ยยังเป็นความเสียหายเวทเหมือนเดิม 1,100 หน่วยโอเคนะครับ ต่อมาการเปลี่ยนแปลงฮีโร่นะครับ Bloodseeker เอฟเฟกต์3ดาว Bloodseeker รักษาพลังชีวิตเมื่อศัตรูใดก็ตามที่อยู่ในระยะ1ช่องตาย ไม่ใช่แค่เป้าหมายปัจจุบันของเขา นอกจากนี้เขาได้รับโอกาสและโบนัสโจมตีติด critical จากพลังประสานนักลอบสังหารในเลเวลที่ใช้งานอยู่ ขณะนี้ถ้ามี โอเค Bloodseeker นะครับ 3 ดาว เวลาใครตายเนี่ย มันจะได้เลือดของ unit ที่ตายใน 1 ช่องของมันนะครับ แล้วก็ถ้าเล่นเป็นแอสมันจะตีติดคีด้วย จะเป็นไงเราไปรับชมกันเลยนะครับ โอเคนะครับ นี่ Bloodseek นะครับ ที่ Bloodseek ระดับ 3 ดาวเนี่ย จะได้ buff มา ผมจะลองใส่เป็นนักลอบสังหารมาด้วยนะ เพราะว่ามันจะได้ buff ของนักลอบสังหารมาด้วย จะทำให้มีโอกาสติดคี 15% นั่นเอง เรามาดูกัน จับตาดูว่าเนี่ยติดคลิปไปแล้ว ติดคลิปไปแล้ว และเมื่อใดที่ unit ฝ่ายศัตรูตายในรอบๆเนี่ย ในระยะหนึ่งช่องที่มันไม่ใช่เป้าหมายของเขาเนี่ย เขาจะได้ buff จะได้เลือดกลับมาคืนมาด้วยนะ ต่อมานะครับ Bristleback เอฟเฟกต์3ดาวพ่นขนหนาม cooldown ลดลงเหลือ 1 วินาที จะเป็นไงเราไปรับชมกันเลยนะครับ นี่นะครับ Bristleback เอฟเฟกต์3ดาวของเขาก็คือ skill นี้ด้วยนั่นเองนะ ปกติจะ cooldown 3 วิ ถ้าเป็น 3 ดาวจะ cooldown 1 วินาที ถ้าใครเล่น comp กำยำเนี่ย จะถือว่าเป็นตัวที่โหดมากๆเลยนะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้กำยำเนี่ยต้องเล่น 3 ดาวเท่านั้นถึงจะโหด โอเคเรามารับชมกันเลยนะครับว่า 1 วิเป็นยังไง เนี่ยฮะดู skill cooldown อะคือ 1 วิมันสลัดขนได้เรื่อยๆเลยนะ ถือว่าโกงมากๆ และยิ่งถ้า combo กับ comp ของกำยำอีกเลือดเยอะๆแบบนี้สลัดขนพังแน่นอนครับ ต่อมานะครับ Morphling Effect 3 ดาว Morphling ได้รับโบนัสในการต่อสู้จากพลังประสานฝ่ายศัตรูทั้งหมดที่ใช้งานอยู่ราวกับว่า Morphling เป็นแชมเปี้ยนฝ่ายศัตรู ก็คือถ้า Morphling เรา 3 ดาวใช่ไหม เราจะได้เอฟเฟกต์ของฝ่ายศัตรูทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นถ้าสมมติฝ่ายศัตรูมี Knight มี Heartless มี Mage หรือมี Hunter Morphling 3 ดาวจะได้เอฟเฟกต์นั้นมาทั้งหมดเลยนะครับ จะเป็นไงเราไปรับชมกันเลยนะครับ โอเคนี่นะครับ Morphling ระดับ 3 ดาว จะได้รับ buff เหมือนกับ LC แล้วนั่นก็คือ buff แชมเปี้ยนนั่นเองนะครับ ซึ่งผมจะลองใส่ comp ที่มี Knight Hunter Mage แล้วก็ Vigilante แล้วก็มนุษย์นะครับ เรามาลองดูกันว่า Morphling 3 ดาวจะได้ buff อะไรมาบ้างนะครับ ไปนี่ครับจะได้เป็นแชมเปี้ยนนะ จับตาดูให้ดีฮะเนี่ยมันจะตีเบิ้ลเห็นไหม เพราะมันได้ comp ของ Hunter มาด้วยนั่นเอง ดูฮะ ตีเบิ้ลแล้วฮะ แล้วก็มี Vigilante มาช่วยนะ เวลาตัวไหนใช้ skill เนี่ย มันจะโจมตีตัวนั้นติดคีด้วยเห็นไหมเนี่ยตีเบิ้ลอีกแล้ว ถือว่าเป็นตัวกึ่ง tank กึ่ง damage ได้เลยนะครับ เพราะว่า damage เวทเขาก็แรงจากการพุ่งล่างคลื่นแล้วก็ตีก็เร็ว ถ้าสมมุติเจอกับพวก Hunter ผมว่า Morphling 3 ดาวอันนี้น่าสนใจมาก ๆ เลยนะครับ ต่อมานะครับ Nyx Assassin เอฟเฟกต์3ดาว Nyx Assassin ยังใช้ skill พยาบาทหลังจากโจมตีติดต่อกัน 4 ครั้ง ตัวนับจะ reset หากพยาบาททำงานเนื่องจาก teleport จะเป็นไงเราไปรับชมกันเลยนะครับ โอเคนี่นะครับ Nyx Assassin 3 ดาว skill นี้จะทำงาน 4 ครั้งต่อ 1 การทำงาน คือ skill พยาบาทเนี่ยเวลามัน blink ไปเนี่ยมันจะติดเอฟเฟกต์สถานะเบรกซึ่งสถานะเบรกจะเป็นการปลดคล้ายๆปลดไอเทมปลดสถานะต่างๆของตัวฮีโร่ตัวนั้นนะครับเรามาดูกันว่าเป็นยังไง นี่ครับสถานะเบรกจะขึ้นมาเป็นแบบนี้ แล้วตี1ครั้ง2ครั้ง3ครั้ง4ครั้งนี่ครับ พอครบ4ครั้งแล้วจะขึ้นสถานะเบรกแบบนี้นะ เรามาดูกัน อันนี้ มันจะไม่ reset นะเวลาเราตี4ครั้งเนี่ย ฮะตีครบ4ครั้งก็จะติด skill พยาบาทนั่นเองครับประมาณนี้นะครับโอเคผมขอรวบยอดจากอัปเดตครั้งก่อนนะที่ผมไม่ได้ทำเพราะว่ามันอัปเดตมาแค่2ตัวแล้วก็เปลี่ยนแค่ไอเทม1ชิ้นนะครับ เรามาดูครับดูมอัตราการโจมตีเปลี่ยนจาก 0.769 เป็น 0.909 ซึ่งตีเร็วออกมากๆเลยนะครับแล้วก็เกราะป้องกันอันนี้สำคัญเปลี่ยนจาก 5 เป็น 15 เพราะฉะนั้นดูมเนี่ยหลังจากที่ผมได้ลองเล่นมาเนี่ย comp ที่กลับมามีบทบาทมากที่สุดตอนนี้ก็คือ comp ของเฮี้ยมโหดเพราะว่า patch ก่อนๆอ่ะ patch ก่อนโทรจะเป็นที่นิยมมากซึ่งเฮี้ยมโหดจะเป็นตัวแก้ทางทั้งเฮี้ยมโหดทั้งกำยำทั้ง Knight ได้ดีเลยซึ่งดูมน่ะถ้า2ดาวเมื่อไหร่ผมว่าโหดมากๆเลยนะเกาะหนามากๆแทงได้ตีไวเหมาะกับการเป็น carry นั่นเองต่อมาเทเลเบดนะครับหรือ TB Effect เทเลเบด3ดาวเปอร์เซ็นต์โบนัสพลังโจมตีโดยตรงต่อเหล่าปีศาจเปลี่ยนจาก100เป็น125อันนี้เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับก็คือถ้า3ดาวเนี่ย TB จะตีปีศาจแรง 125% เลยนะครับและต่อจากนี้ skill เรียกใช้ระยะเวลา5วินาที cooldown 6วินาทีก็คือ TB เนี่ยมันจะใช้ skill แลกเลือดของมันนะครับแล้วก็จะได้สถานะเป็นของปีศาจซึ่งจะเพิ่มพลังโจมตีเยอะมากๆเลยครับ patch ก่อนๆเนี่ย TB เนี่ยเวลาที่มันใช้ skill มันจะใช้ได้ skill ได้แค่1ครั้งแต่ครั้งนี้มันจะใช้ได้ cooldown 6วิเป็นเวลา5วินาทีซึ่งมันจะได้สถานะของปีศาจเพื่อ boost damage ตัวเองให้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับเป็นไงเราไปรับชมกันเลยนะครับโอเคนี่นะครับเทเลเบดที่ระดับ3ดาวเนี่ย จะตีปีศาจเนี่ยเหล่าปีศาจพวกเนี้ย แรงขึ้น 125% และจะใช้ skill ทุกๆ 6 วินาทีเพื่อเพิ่มพลังโจมตีของตัวเองนะครับจะเป็นไงเราไปรับชมกันเลยนะครับ ลองดูที่พลังโจมตีนะครับเวลากลายร่างเนี่ยจะได้พลังโจมตีเพิ่มมาแล้วก็ความเร็วโจมตีเพิ่มมาด้วย แล้วก็ skill จะหายไปนะครับเดี๋ยวคอยดู หายไปปุ๊บแล้วก็จะใช้ skill ใหม่ เพื่อ boost พลังโจมตีของตัวเองขึ้นมานะครับประมาณนี้นะครับ ต่อมาการเปลี่ยนแปลงไอเทมนะครับหน้ากากสูบพลังชีวิตหรือหน้ากากดูดเลือดหมู่เนี่ยความเสียหายเพิ่มเปลี่ยนจาก 8% เป็น 5% อันนี้เขาแปลมาผิดนะครับคือความเสียหายเนี่ยมันลดลงนั่นเองนะความเสียหายเปลี่ยนจาก 8% เป็น 5% เพราะว่าดูดเลือดหมู่เนี่ยเป็น หน้ากากดูดเลือดที่ได้รับความนิยมมากๆเลยนะ ผมถือว่าโดน nerf แบบนั้นมันก็ปรับ balance ไปในตัว ประมาณนี้นะครับสำหรับการอัปเดตเมื่อวันที่ 9 ด้วยนะ 9 กรกฎาคมแล้วก็ 16 กรกฎาคมนะครับ ก็หลักๆเลยคือฮอปเกนเนี่ยระเบิดไม่เลือกหน้าเนี่ยเปลี่ยนจากความเสียหายเวทเป็นความเสียหายโดยตรงก็คือลูกละ 300 หน่วย แล้วก็บัตรซีกเอามา combo กับแอสก็ดียิ่งขึ้นนะ แล้วก็ที่สำคัญเลยบิสเซนแบ็ก combo กับเข่ากำยำเนี่ยยิ่งเป็น 3 ดาวเนี่ยยิ่งถึกมากๆเลยนะ ผมลองเล่นดูแล้วคือมันโหดมากๆม็อปปิ้งอันนี้ยังไม่ได้ลองนะครับ ต้องลองดูนะว่าจะโหดแค่ไหน ส่วน Next Assassin ผมถือว่าเฉยๆนะ เพราะว่ามันตัวมันเองมันไม่ค่อยได้ตีอยู่แล้วแหละ มันจะเป็นตัวรับ damage ซะมากกว่า ส่วน Doom อันนี้คือเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัด คือถึกขึ้นแล้วก็ตีเร็วขึ้นเนี่ยมันก็เหมาะแล้วล่ะที่เขา buff มาแล้ว เพราะว่า patch ก่อนๆ Doom ได้รับความนิยมน้อยมากๆเลยนะ Terrorblade อันนี้สำหรับใครที่จะเล่น Terrorblade นะผมมองว่าถ้าใครจะเล่น Hunter นะ Terrorblade ควรหยิบมาตอนที่เราเจอกับ mage เยอะๆ ถ้าใครอยากเล่น Hunter จริงๆ เพราะ Terrorblade มีเกราะกันเวทอยู่ที่ 30 หน่วย ถือว่ากันเวทหนักมากๆ แล้วก็หน้ากากดูดเลือดหมูครับ ก็โดน nerf ความเสียหายนะ แต่ยังดูดเลือดเท่าเดิมนะ โอเคประมาณนี้นะครับ วันนี้ผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ วันนี้ก็มาวิเคราะห์ให้แล้วก็ขออภัยในความล่าช้านะครับ ก็วันนี้ก็วันที่ 19 แล้วในการอัดคลิป patch อัพมาวันที่ 16 นะ โอเค ถ้าเหมือนเดิมนะ ถ้าใครอยากดู live stream นะครับ ก็ติดตามเราได้ที่ช่อง twitch.tv/TORxG9 นะครับ จะ stream ทุกวันยกเว้นวันอาทิตย์นะครับ ช่วงเวลาประมาณ 3 ทุ่มเป็นต้นไป มารอดูได้เลยนะครับ ก็ช่วงนี้ก็จะแข่งบ่อยหน่อย โอเค วันนี้ก็ขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ ก็ขอให้ทุกคนเล่นเกมอย่างมีความสุข แล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอนะครับ วันนี้ผมต้อจีนายขอลาคุณผู้ชมไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ใน patch อัปเดต EP หน้า จะเป็นการเปลี่ยนแปลง comp อะไรฮีโร่อะไร ไอเทมอะไร ติดตามรับชมกันได้เลยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ